สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับยายมะนาวอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ ก็อีก สถานที่หนึ่งก็คือที่หนองบัวลำพูที่บ้านเกิดของยายมะนาวนะคะยายมะนาวจะปลูกต้นไม้ ไว้ทั้งที่หนองบัวลำพูแล้วก็บุรีรัมย์วันนี้ อ่านานๆหลายเดือนยายมะนาวถึงจะได้กลับมาบ้านที่นี้ค่ะ ต้นไม้ของยายมะนาวก็คือ จะเป็นชวนชมแล้วก็ต้นบอนต่างๆแล้วก็ จะเป็นเกี่ยวกับอ่า ต้นนี้ค่ะโป๊ยเซียนนะคะเพื่อนๆจะเป็นโป๊ยเซียนด้วยนะคะนี่โป๊ยเซียน จะเป็นโป๊ยเซียนด้วยแต่ทีนี้วันนี้ยายมะนาวจะพาเพื่อนๆมาทำ อ่าต้นชวนชมที่นี่ค่ะมีแต่หญ้ารกร้างอยู่อย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆยายมะนาวมาเห็นแล้วก็รู้สึกว่า อ่าสงสารต้นไม้นะคะรู้สึกว่าสงสารต้นไม้เพราะว่าไม่มีคนดูแลเห็นไหมคะ เถาวัลย์และเครือไม้และต้นหญ้าใบไม้ใบหญ้าขึ้นมาเต็มเลยค่ะเหมือนว่าเขากำลังรอให้คนมา อ่า modify ใหม่ ให้คนมาปลูกเขาใหม่ให้คนมาดูแลเขาต้องการให้คนดูแลเขาก็กำลังจะเริ่ม อ่า แตกยอดออกมาแตกดอกออกมาแทง ยอดแทงดอกตอกแตกดอกออกมานะคะเพื่อนๆแต่ทีนี้มาดูโขดของเขานะคะ มาดูลำต้นของชวนชมต้นนี้นะคะดูว่านี่เห็นไหมคะ ชวนชมจะไม่ตายง่ายๆนะคะทุกคนถึงแม้ว่าจะไม่ได้รดน้ำให้น้ำเพราะว่าชวนชมเป็นพืชที่ ไม่ชอบน้ำเท่าไหร่ถึงจะไม่มีน้ำหลายๆเดือนถึงจะไม่รดน้ำหลายๆเดือนชวนชมของเราก็ไม่ตายนะคะไม่ตายถ้าชวนชมอยู่กับน้ำเยอะๆอยู่สถานที่อับชื้นอยู่ที่สถานที่ร่มๆแล้วก็น้ำเยอะน้ำขังอย่างเงี้ยชวนชมโอกาสไม่รอดเยอะค่ะเหมือนกับว่ากับดินดินนะคะดินของชวนชมที่เรานำมาปลูกเหมือนกันถ้าเป็นดินแข็งดินเหนียวนะคะดินสมองดินด้านๆนะคะเอามาปลูกชวนชมของเราก็จะไม่งามก็จะไม่สวยนะคะกรณีนี้วันนี้ยายมะนาวก็เลยจะพาเพื่อนๆมา เอาน้องชวนชมต้นนี้ออกมาใส่กระถางใหม่พอใส่กระถางใหม่แล้วชวนชมของนี้ของเราจะสวยงามขึ้นมากว่าเดิมไหมคะแล้วเราจะตัดกิ่งตัดยอดแบบไหนที่จะให้ชวนชมของเรา แตกขึ้นมานะคะเรามานำกระถางชวนชม ดึงชวนชมขึ้นมาเลยค่ะเพื่อนๆดึงชวนชมขึ้นมาเลยนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ ดึงขึ้นมาแบบง่ายๆนะคะดินแห้งเลยนะคะดินแห้งเลยนะคะเรามาดูว่าชวนชมของเรารากจะไม่ค่อยค่อยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆนี่รากจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เห็นไหมคะชวนชมน่าสงสารมากเลยค่ะอยู่แบบที่ว่าไม่มีใครดูแล นะคะไม่มีเพื่อนๆไม่มีอ่าไม่ได้กินอาหารมาสักระยะประมาณสามเดือนแล้วค่ะน่าน่าจะประมาณ สามสี่ เดือนแต่ชวนชมของเราไม่ไม่ตายนะคะเราก็มาตัดแต่งรากนิดๆหน่อยๆนะคะแล้วเราก็จะนำชวนชมของเราลงปลูกนะคะเพื่อนๆเราก็มาตัดแต่งรากออกนะคะ นี่ค่ะ ยายมะนาวจะปลูกชวนชมไว้สองสถานที่นะคะเพื่อนๆ ยายมะนาวปลูกต้นไม้ไว้สองสถานที่ก็คือที่หนึ่งก็คือบ้านประจำของยายมะนาวก็คืออยู่ที่บุรีรัมย์นะคะ ดูค่ะดูค่ะเพื่อนๆเนี่ยต้นไหนที่ มีราก ออกมาลักษณะแบบนี้เราก็เอาออกเลยนะคะเพื่อนๆเราก็เอาออก ยอดที่เขาเนี่ยค่ะยอดยอดที่ขึ้นมาอย่างเงี้ย จะทำให้ชวนชมของเราไม่สวยเราก็สามารถตัดทิ้งได้นะคะเพื่อนๆเราไม่ต้องไปเสียดายแต่ตัวนี้กำลังแตกแตกดอกออกมาแล้วค่ะแตกยอดยอดออกมาแล้วก็เราก็มาทำการ modify ตัดทิ้งเลยนะคะเพื่อนๆเราตัดทิ้งก่อนลงลงกระถางได้นะคะตัดทิ้งเราต้องดูด้วยนะคะว่าตาเขาอยู่ตรงไหน ตาแล้วก็ตรงที่เราจะจะตัดออกเนี่ยมีมีจุดตาที่จะเกิดไหมคะตัวนี้จุดตาที่จะเกิดขึ้นนะคะเนี่ยจุดตานี่ก็คือเป็นจุดตาที่ที่เขาจะเกิดเราก็ตัดระหว่างตรงนี้เลยนะคะหรือไม่เราก็ เนี่ยค่ะ ตัดเลยนะคะเรา ตัดเลย ตัดทิ้งเห็นไหมคะ เราก็จะได้ชวนชมลักษณะอย่างนี้หรือว่าเรายังไม่พอใจเราก็สามารถตัดออกได้อีกนะคะเพื่อนๆแล้วก็สามารถตัดแต่ง นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็เกิดเกิดเกิดอ่า ยอดขึ้นมาเกิดดอกขึ้นมานะคะแตกดอกขึ้นมาแต่ตอนนี้ชวนชมต้นนี้ไม่ไม่ตายนะคะทุกคนไม่ตายมาเลยค่ะยายมะนาวจะนำกระถางนี่ค่ะกระถางใส่กระถางใบนี้เลยนะคะ นะคะแล้วก็เอาดินนะคะ ดินที่เราจะปลูกชวนชมก็คือเป็นดินใบไม้นะคะเป็นดินใบไม้วันนี้ยายมะนาวไม่มีใบก้ามปูนะคะแต่ย่ายายมะนาวก็ ไปเก็บเศษวัสดุใบไม้นะคะมาแล้วก็เอามาผสมกับดินนะคะดินนะคะนี่ค่ะ เอาลงเลยค่ะเห็นไหมคะจะมีเศษเศษไม้นะคะเพราะว่าเพราะว่าดินจะได้โปร่งๆนะคะเวลาเราปลูกชวนชมอ่าชวนชมของเราจะได้ไม่ต้องอมน้ำนะคะนี่ขนาดชวนชมต้นนี้ไม่ได้อยู่ ไม่ได้อยู่อ่าไม่ได้รดน้ำนะคะตั้งหลายเดือนนะคะชวนชมก็ไม่ตายนะคะทุกทุกท่านนี่ค่ะเราก็วางจัดวางให้เป็นระเบียบนะคะจัดวางให้เป็นระเบียบนะคะนี่ค่ะจัดวางให้เป็นระเบียบ ขึ้น จัดวางให้เป็นระเบียบนะคะจัดวางให้เป็นระเบียบนะคะทุกคน นี่ค่ะเราก็ ใช้ดินนะคะเอ่อใช้ดินกบถ้าเราใช้ถ่านมากบอีกอีกรอบนึงก็ได้นะคะถ่านหรือว่าเป็นขี้เถ้าก็ได้นะคะกัน เพลี้ยกันแมลงนะคะเศษถ่านนะคะถ่านนึ่งข้าวนะคะทุกคน เราก็สามารถที่ จะเอามา กบกับชวนชมได้นะคะทุกคนชวนชมต้นนี้รอดแน่นอนค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ รอดแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่า ยายมะนาวมาเจอแล้วก็นึกสงสารต้นไม้นะคะนึกสงสารต้นไม้เพราะว่าต้นไม้ไม่ได้รับการดูแล ดีที่เขายังมีชีวิตอยู่นะคะ ดีที่เขาไม่ตายไปก่อนนะคะ เพื่อนๆเนาะเขายังมีชีวิตอยู่นี่ก็คือเป็นการ modify ต้นชวนชมที่เรามาเจอแล้วทีนี้เหมือนว่าเขาต้องการการดูแลนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่คือการเป็น modify ชวนชม เป็นการที่ปลูกเขาขึ้นมาใหม่นะคะ เราก็จะได้โขดแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็ตรงนี้ก็จะแห้งนะคะ เพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะแห้งแล้วเขาก็จะแตกแตกออกมานะคะ เขาก็จะแตก ตาออกมาแล้วก็จะได้ติดดอกติดยอดออกมาใหม่ แล้วก็จะเป็นชวนชมที่สวยงามอีกหนึ่งต้นนะคะ เพราะว่าถ้าเราดูแลชวนชมทันเหตุการณ์ชวนชมก็จะไม่ตายนะคะ เพราะว่าคนพูดเรื่องชวนชมต้องพูดกับคนที่รักชวนชม รักต้นไม้จริงๆนะคะ ถึงจะเข้าใจว่าต้นไม้ทุกต้น ต้นไม้ทุกชนิดเขาก็มีชีวิตเหมือนกับมนุษย์คนเรานะคะ กับการที่ว่าได้ดูแลรักษาเขาแล้วก็ใส่ปุ๋ยมั่งใส่เศษวัสดุใบไม้มากลบ ถ้าเป็นในช่วงหน้าแล้งเราก็ใช้กาบมะพร้าวนะคะ ที่เขาปอกเปลือกเปลือกมะพร้าวนะคะ มาสับๆแล้วก็เราเอามากลบได้ แต่ทีนี้ในระยะนี้ช่วงนี้เป็นหน้าฝน ถ้าเป็นหน้าฝนเราก็ใช้เศษวัสดุใบไม้นะคะ ปลูกนะคะ ถ้าได้ถ้าเศษวัสดุใบไม้เป็นใบก้ามปูยิ่งจะดีร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เพราะว่าใบก้ามปูจะมีเป็นปุ๋ยเป็นดินที่ให้สารอาหารกับต้นชวนชมของเราได้ดีเยี่ยมๆ แต่ถ้าเราไม่มีเราก็สามารถใช้ดินแบบนี้ปลูกชวนชมให้ออกมาสวยงามนะคะ เพื่อนๆนี่ค่ะ คือยายมะนาวทำไว้นี่ค่ะกลับมามาเจอยายมะนาวก็ทำไว้แบบนี้นะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ยายมะนาวก็ทำไว้แบบนี้นะคะ ก็จะได้ชวนชมที่อ่า modify ออกมาแล้วก็จะสวยงามแบบนี้นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะยายมะนาวก็พยายามที่จะทำจะ modify ชวนชมของเราที่ไม่สวยออกมาให้สวยงามนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ มีเยอะแยะมากมายเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ชวนชมของเราพวกนี้อ่าจะยังมีชีวิตอยู่นะคะ ไม่ตายไม่ตายง่ายๆ เพราะว่าชวนชมเป็นพืชที่ทนทนแดดนะคะ ทนแดดมากๆนะคะ เป็นพืชที่ทนแดดมากๆนะคะ เห็นไหมคะทำออกมาแล้วก็ได้ชวนชมแบบนี้ค่ะ อีกไม่นานประมาณสักอ่าหนึ่งเดือนนะคะ ชวนชมต้นนี้ก็น่าจะสวยงามนะคะ เพื่อนๆ รอดู อี พี ต่อไปนะคะ เห็นไหมชวนชมจะไม่ค่อยมีดินเลยค่ะเพื่อนๆ สงสารต้นชวนชมนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้ ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายมะนาวได้ทำคลิปดีๆออกมาให้เพื่อนๆนะคะ กับคลิปเกี่ยวกับต้นไม้เป็นชวนชม หรือว่าจะเป็นต้นบอนสี หรือว่าจะเป็นต้นอ่าโป๊ยเซียนนะคะ พืชไม้ต่างๆนะคะ ยายมะนาวก็พยายามจะอ่ นำสิ่งดีๆ ความรู้ดีๆ มาฝากเพื่อนๆให้ได้เอาไปปฏิบัติใช้เอาไปปลูกลองดูนะคะ แต่ยายมะนาวทำออกมาแล้ว ต้นไม้ของยายมะนาวรอดแล้วก็มีดอกสวยๆออกมาทุกๆต้นเลยค่ะ ที่อยู่บุรีรัมย์นะคะ ตอนนี้ก็คือยายมะนาวอยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำพูมาเห็นต้นไม้ของที่ของยายมะนาวที่ทำไว้นะคะ ไม่มีใครดูแลอยู่ที่บ้านคุณยายยายมะนาวก็เลยมาโมนิฟายแล้วก็มาทำคลิปออกมาให้เพื่อนๆได้ชมว่าทำแบบไหนทำยังไงนะคะชวนชมของเราถึงจะ มีชีวิตรอดนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับคลิปนี้ค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณมากมายค่ะ